สวัสดีครับ เรามาดูโครงการเติมเงินดิจิตอล10,000 บาทนะครับ Digital Wallet นะครับเรามาโหลดแอปทางรัฐก่อนนะครับ แอปทางรัฐก็โหลดมาปุ๊บ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ กดเข้ามารอแป๊บหนึ่งนะครับ การลงทะเบียน ต้องรอนิดนึงนะครับ การลงทะเบียนปุ๊บ กดมากดที่ปุ่มเขียวนะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะครับ คลิกลงไปนะครับ คุณก็คลิกลงไปปุ๊บ พอคลิกปุ๊บ เรารอนิดนึงให้แอปมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าสู่เมนู แล้วเราก็มาดูข้อกำหนดของผู้รับสิทธิ์โครงการ 10,000 บาท Digital Wallet นะครับ มาดูกลุ่มประชากรสัญชาติไทย แล้วก็อายุต้อง 16 ปีบริบูรณ์นะครับ ผู้มีรายได้ต้องไม่เกิน 840,000 บาทนะครับ และเป็นผู้ที่ มีเงินสดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ต้องเป็นผู้ไม่อยู่ระหว่างการจำต้องจำคุกนะครับ อยู่ในเรือนจำนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับด้านล่างฉันยอมรับก็แล้วกดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บ เราอ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะครับนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วกดฉันยอมรับ กดยอมรับไปปุ๊บโหลดมา แล้วเราก็กรอกรหัสเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเราไป และด้านหลังบัตร เลขประชาชน 13 หลักของเราไปนะครับ พอ ใส่ไปแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ ใส่ไปปุ๊บ ใส่ปุ๊บแล้วก็ตรวจกดคลิกตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันการดำเนินข้อมูลนะครับ มันก็จะโหลด แล้วเราก็กรอกชื่อรายละเอียดชื่อเรานะครับ นามสกุลเราวันเกิดวันเดือนปีเกิดนะครับกรอกไปแล้วก็สแกนหน้ายืนยันตัวตนนะครับ เปิดกล้องสแกนหน้ายืนยันตัวตน แล้วก็จะมาอยู่ที่ข้อมูลรับสิทธิ์การลงทะเบียนพอเสร็จปุ๊บมันจะมาให้ว่ารับสิทธิ์ข้อมูลการลงทะเบียนคุณเรียบร้อยแล้ว คุณก็แค่รอนะครับ มันจะมี 5 ขั้นตอน อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ที่เราลงทะเบียนนะครับ พอขั้นตอนที่ 1 ปุ๊บเราก็มาคลิกอ่านรายละเอียดทั่วไปว่าเป็นยังไงยังไงนะครับ พออ่านไปปุ๊บ แล้วดำเนินการเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนการรอลงทะเบียนเราต้องรอก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่วันไม่รู้นะครับ รออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้รอถ้าเข้ามาเรามาตรวจสอบกดมาที่แอปโครงการรัฐอีกทีนึงมาตรวจสอบปุ๊บ เราก็มาตรวจสอบนะครับ ว่าเป็นยังไงการลงทะเบียนคุณเป็นยังไงนะครับ คราวนี้คุณก็มาเปิดแอปอีกทีนึง มาตรวจสอบการรับสิทธิ์นะครับ มาตรวจสอบการรับสิทธิ์ก่อน ตรวจสอบ โหลดข้อมูลปุ๊บมันอยู่ขั้นตอนที่ 2 เราก็ต้องรอตรวจสอบข้อมูล มันจะมีขั้นตอนที่